มั่นใจเมื่อซื้อรถหมดกังวลเมื่อใช้บริการที่เบนซ์ออโต้เซอร์วิส 02938 555
เลือกแบบบ้านที่เป็นคุณที่ Royal House สาขาราชพฤกษ์ 02 423 3200
เฟอร์นิเจอร์แกรนด์เซล 23 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
คิดเป็นทำจริง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้ขอจริงจังนิดนึงก่อนนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของเราไปซะแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรสำคัญกว่าอย่าหัวเราะสิกำลังจริงจังอยู่กว่าเรื่องนี้อีกแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ไม่ว่าคุณจะดูมือถือของใคร ไม่ว่าคุณจะเปิดไปที่เว็บไซต์ของใครก็ตาม Facebook Twitter BB ทุกอย่าง ไม่มีใครไม่พูดถึง ละครเรื่องนี้นะครับ ดอกส้มสีทอง จะบอกว่าเป็นกระแสที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้ on air มาหลายสัปดาห์แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ และเชื่อว่าเมื่อคืนนี้คงมีหลายคนได้มีโอกาสติดตาม ถือว่าเป็นการตีบทแตกของชมพู่อารยา และที่สำคัญเลยตั้งแต่เธอย้ายมาอยู่ช่อง 3เนี่ย ผมขอฟันธงว่าเรื่องนี้แจ้งเกิดชมพู่อย่างเป็นทางการ แต่ยิ่งกว่านั้นครับมีคุณผู้ชมมากมายตั้งคำถามเกี่ยวกับละครเรื่องนี้นะทำไมเรยาถึงแรงขนาดนี้ และทำไมถึงชื่อว่าดอกส้มสีทอง และหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่านี่คือภาค 2 ของมงกุฎดอกส้มนั่นเองนะฮะเช้าวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยแหละครับ คนเดียวในประเทศไทยที่จะไขข้อสงสัยทุกเรื่องเกี่ยวกับละครเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือผู้เขียนนวนิยายเรื่องดอกส้มสีทองเช้านี้วูดดี้ขอต้อนรับคุณถ่ายเถาสุจริตกุลครับ สวัสดีครับ ขอกอดทีครับ โอ้โห โอ้ยเขียนมาได้แซ่บมาก โอ้
วูดดี้พูดใหญ่โตจนดิฉันค่อนข้างจะเขินแล้วล่ะเพราะว่า
จริงๆ ทีมงานของเราเนี่ยโอ้โห รักละครเรื่องนี้มาก จริงๆมงกุฎดอกส้ม ทั้งบ้านทั้งเมืองก็รู้จักนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับดอกส้มสีทองเนี่ยต้องขอบอกเลยว่า น้อยคนจะรู้ว่ามันคือภาคต่อไป ถ้าใครติดตามจะทราบนะครับ แต่ว่าแฟนละครนี่จะรู้กันหมดนะฮะทำไมถึงชื่อว่าดอกส้มสีทองครับคุณไทยครับ
คือตอนที่เขียนเรื่องแรกนะคะ
ครับ
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันนำเข้าโครงเรื่องมาจากเรื่องสั้นของจีนเขียนโดยซูถงนะคะแล้วก็เราเห็นว่าในเมื่อบรรยากาศมันก็คล้ายๆกับ
ครับ ครับ
ครอบครัวเศรษฐีจีนในสมัยโน้นน่ะก็หลายปีนะไม่ใช่ว่าณปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นเหตุการณ์ในเมืองไทยแต่ว่าทั้งนี้ก็ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนในหนังสือว่าความเป็นมาเนี่ยมาจากไหนดิฉันเขียนชัดเจนมาก
ครับ อืม ครับ
นะคะมาต่อไปก็ เมื่อมีคนนำไปทำละครนะคะช่อง7ในช่วงนั้นแล้วก็มีคนที่ชอบหลายคนแล้วก็พูดถึงกันเยอะ ในแง่มุมต่างๆดิฉันก็มาคิดดูนะ
ครับว่า
ก่อนอื่นดิฉันเนี่ยต้องขอตัวก่อนออกตัวนะคะว่าดิฉันไม่ใช่นักเขียน
ครับ
ดิฉันเขียนเพราะอยากเขียนไม่ได้เขียนเพื่อจะเอาไปเป็นเลี้ยงชีพหรืออะไรนะคะดิฉันก็พอมี
ครับ
ทางที่จะหาเลี้ยงชีพตัวเองได้โดยไม่ต้องเขียนนะคะ
อ่าครับ อ่าครับอันนี้คือ sideline เฉยๆ
และ ซ้ายลายก็เขียนก็ในเมื่อเขียนแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายดิฉันก็มานึกนะ
ครับ
ดิฉันแปลหนังสือของลูกชายสมเถาสุจริตกุลเนี่ย มาแล้วหลายหลายเล่มนะคะแต่ว่าไม่ทุกเล่มเพราะว่าเธอเขียนมากมายเหลือเกิน
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มาเขียนมงกุฎดอกส้มซึ่งเอาเข้าโครงเรื่องมาจากเรื่องจีน
ครับ
เลยมาคิดว่าเอ๊ะ อยากจะทดสอบตัวเองว่าปัญญาของเราเองเนี่ยไม่มีแล้วยังไงอ่ะ
อ๋อ
นี่คือเป็นจุดเกิดของดอกส้มสีทองซึ่งทั้งเรื่องเนี่ยเป็นมาจากความคิดของดิฉันคนเดียว
ครับ ครับ
โดยที่ สร้างตัวละครขึ้นใหม่ขอยืมมาจาก บ้านเจ้าสัวในมงกุฎดอกส้มนะคะมาสร้างเป็นตัวละครขึ้นใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า ครับ อ่า
คราวนี้ตะกี้นี่คุณวดีถามว่าทำไมดอกส้มสีทองเนี่ย
ครับ
คือทีแรกมงกุฎดอกส้มเนี่ยนะดิฉันต้องการสื่อว่า ในชีวิตของผู้หญิงนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นสุดยอดของความปรารถนาคือเข้าพิธีแต่งงานจริงเปล่า
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วแต่งงานในอย่างฝรั่งเนี่ยเขาก็จะต้องใส่ กระโปรงขาวใส่เวลสวยงามแล้วก็มีดอกส้มประดับ
อ่าอ่า อ๋อ
นะคะ
แต่ว่าสมัยนี้พอคนก็อ่านเด็กรุ่นใหม่ดีกว่าดอกส้มสีทองต้องยอมรับมันมีคำว่า
ค่ะ
ดอกแล้วมันมีคำว่ามีอีกถัดไปอีกไม่กี่คำมีคำว่าทองด้วยฮะทีนี้คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นคำสมัยใหม่หรือเปล่าที่มาเล่นอะไรเงี้ยสมัยนั้นไม่ใช่แล้วไม่ได้คิดแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ก็นิดๆน่ะ
<laughs> จริงๆเวลาเราเขียนอะไรแบบนี้มันจะต้องใส่ feel ลงไป feel ลงไปสิคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ
เพราะอะไรล่ะคะเพราะว่าคือทีแรกในวัตถุประสงค์คือในเมื่อ
อ่า
ภาคแรกเป็นมงกุฎดอกส้มใช่ไหมดอกส้มตอนเช้าเนี่ยมันสีขาวใช่ไหมแต่เมื่อมันจวนจะจบมันจะร่วงโรยมันจะออกสีเหลือง
อื ม ครับ อ่า
และยิ่งเวลามันถูกแสงแดดตอน
โอ้
เย็นๆเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นสีทองอันนี้คือภาพในจินตนาการเริ่มแรกนะคะแต่ในเมื่อคุณวูดดี้จะเห็นเป็นอย่างอื่นก็
อ๋อ ครับ <laughs> ไม่ได้เห็นเป็นอย่างอื่นคนบางคนเห็น
ตามใจ ไม่เป็นไร
ผมชอบภาษาของคุณถ่ายเถามากจริงๆ คือวูดดี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับผู้คนมากมายนะแต่วูดดี้ต้องขอยอมรับเลยว่าภาษาของคุณถ่ายเถาหมายถึงวิธีการพูดจาเนี่ยมันเพราะเหลือเกิน
เพราะอะไรกันดิฉันปากจัดจะตาย
เอ้า ไม่ คือ เรามันสปีซี่เดียวกันครับเรามันสปีซี่เดียวกันทำไมเรยาถึงแรงขนาดนี้มีคุณผู้ชมหลายคนสงสัยครับทำไมแรงมาก เก็บกดมาก
คือผู้หญิงเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ชายก็ตามนะคะ
ครับ
คนที่เกิดมาอย่างครึ่งๆกลางๆอย่างเรยาเนี่ยนะคะ
ครับ
ความทะเยอทะยานนี่มักจะสูงกว่าคนธรรมดา
ครับ
คุณเป็นลูกเศรษฐีเนี่ยคุณไม่ต้องทะเยอทะยานอะไรเลยเกิดมาช้อนเงินช้อนทองทุกอย่างเพียบ
อืม ครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
แต่ถ้าเผื่อจะพูดถึงในแง่การประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคนที่เกิดครึ่งๆกลางๆเนี่ยมักจะมีความสำเร็จด้วยความพยายามของตัวเอง
อืม
เรยาก็เช่นกันในเมื่อเกิดมาเป็นลูกแม่ครัวหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วก็
ครับ
เขาก็มีความใฝ่สูงมาแล้วยิ่งอยู่ในแวดวงของเศรษฐีเนี่ย
ครับ ครับ
มันอดไม่ได้หรอกคุณที่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราเลือกเกิดไม่ได้เราเลือกเป็นได้แต่เราเลือกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเลือกถูกหรือผิด
อ่า คนตั้งคำถามมาเยอะมากว่า
ใช่ไหม ค่ะ
ชมพู่อารยาเหมาะที่สุดแล้วใช่ไหมครับกับบทนี้
ชมพู่อารยาแสดงได้ดีมากดิฉันก็ปลื้มใจมากๆแล้วก็อยากจะขอฝากถึงหนูชมพู่ด้วยนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าในบางตอนเนี่ยมันไม่ตรงเป๋งกับสิ่งที่ดิฉันเขียนแต่ดิฉันพูดอยู่เสมอว่าคนเขียนกับคนเอาไปทำนี่คนละคน
ครับ
นะคะจะให้เหมือนใจเราทุกอย่างย่อมเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามชมพู่ก็ได้แสดงสมบทบาทที่เขาเขียนให้แสดงแล้วเอางี้เธอเรียกว่าสุดแล้ว
นะฮะต้องขอบอกว่าเคยได้ยินคุณถ่ายเถาเคยพูดครั้งหนึ่งว่าต้องเลือกตัวนักแสดงดีๆ ถ้าไม่เกิดก็ดับเลยละครของฉันใช่ไหมฮะ
อันนี้พูดนานแล้วพูดตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่เล่นก่อนเล่นหรือตอนที่
เออ
ทำมงกุฎดอกส้ม
ครับ
ครั้งแรกนะคะตั้ง10 กว่าปีแล้วนะคุณวูดดี้
ครับ
คือดิฉันก็เขียนไปก็โลดโผนไปตามเรื่องอะนะ
อืม
แต่ดิฉันบอกว่าต้องเล่นดีๆนะคะ
อืม
ละครของดิฉันเนี่ย ถ้าไม่ดังก็ดับ
อืม
อันนี้ดิฉันพูดจริง
แต่ว่าดังตลอดกาลเลยนะครับไม่เคย
ก็ไม่แน่แล้วคุณวูดดี้
ผมจะบอกว่า ผมขอซื้อล่วงหน้าดีไหมครับอีก5 ปีผมจะเอามารีเมคใหม่
ได
เดี๋ยว้เราเซ็นสัญญา
ถ้าเผื่อดิฉันไม่ตายซะก่อนนะ
นี่ไม่เดี๋ยวเราเซ็นสัญญากันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำกับช่อง9ดีไหมใครเป็นนางเอกดีเอ่ยนะฮะทางบ้านอยากรู้มากเลยนะครับเขาถามมาว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณใหญ่นะฮะหรือว่าคุณอั๋นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นเกย์หรือเปล่า
แม้อันนี้ถ้าเผื่ออ่านหนังสือจะทราบเลยว่าเธอเป็นเพียงลูกเจ้าสัว
ครับ ครับ
เป็นคนดี
ครับ
สุภาพเรียบร้อยแล้วมีความเป็นผู้ดีคือว่าดีทุกอย่างเขาไม่ได้เป็น
ครับ
เกย์โดยกมลสันดานนะแต่เขามีเพื่อนฝูงเนี่ยเยอะ
ครับ อืม
คุณอย่าลืมนะการที่เขาไปเจอ เมียของพ่อแล้วเขาก็มีความติดใจเอาเรียกว่าติดใจดีกว่าแต่คุณใหญ่ไม่ได้คิดเกินเลยเลยนะเพราะคุณธรรมนี่อยู่ตลอดเวลาว่า
ครับ ครับ ครับ
เมียของพ่อ
ครับ
แต่เราห้ามใจไม่ได้เขาก็ต้องนึกถึงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
นี่วันหนึ่งคนเนี่ยมันเกิดความ ผิดหวังคือมันไม่มีทางไปอ่ะเข้าใจไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็วันหนึ่งก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดก็กินเหล้าเมาเพราะเอิญมีเพื่อนสนิทเนี่ย
ครับ อ่า
คุณเรืองยศนี่เธอก็ชอบค่อนข้างจะแนวโน้มไปทางนั้นน่ะ
อ่าลิฟลิฟลิฟอ่า
เธอก็เลย
อ่า
<laughs> ถือโอกาสที่คุณใหญ่นี่เผลอไผลเมาหรือว่านึกถึงผู้หญิงที่ตัวติดใจนี่
อ่า อ่า ครับ
ก็เลย จัดการอย่างว่าแต่ว่าคุณใหญ่เขาไม่ได้เป็นเองนะ
อ่า ครับ อ่าก็เผลอไปเท่านั้นเองนะครับเผลอไปหลายปีเลยนะฮะได้ข่าว
ค่ะ ไม่หลายปีนะตอนหลังเขาก็ไม่ได้ยุ่งนะคุณอ่านหนังสือดิฉันดีกว่า
อ๋อโอเค อ่าสุดยอดจริงๆต้องเจออย่างนี้สิมันต้องเจออย่างนี้ คุณถ่ายเถาเป็นคนมั่นใจมากนะครับผมรู้แล้วว่าเรยาเนี่ยได้ความแรงมาจากไหนครับคุณผู้ชม Based on a true story แน่ๆเลยนะพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
ไม่เป็นไรพูดจริงก็ได้ไม่ว่ากัน
โอเค ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องนี้เขียนมาสักพักหนึ่งแล้วและในที่สุดนะฮะก็มีค่ายอย่างบรอดคาสต์นำมาทำเป็นละครและผมมั่นใจว่าจะต้องมีการรีเมคอีกหลายครั้งแน่ๆนะฮะฝากไว้หน่อยดีกว่าครับสำหรับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ช่วงหัวเรียวหัวต่อแล้วฮะกับละครเรื่องนี้
ยังไงคะ
อ่ะ ฝากไปถึงแฟนๆครับ
อ๋อจะฝากนะคะ ดิฉันก็ ขอบคุณดิฉันต้องขอบคุณ
ครับ
คนแรกขอบคุณคือขอบคุณสำนักพิมพ์คือนิตยสารที่เอาไปลง
ครับ
ถ้าเผื่อว่าใครจะเขียนยังไงเก่งยังไงถ้าเผื่อไม่มีคนเอาไปลงนี่ก็ไม่มีคนรู้จัก
ครับ
แล้วก็ขอบคุณสำนักพิมพ์ที่เอาเรื่องของดิฉันไปพิมพ์นะคะและขอบคุณก็คือขอบคุณ
ครับ
ค่ายละคร
ครับ
ที่มาเห็นคุณค่าพอที่จะนำไปเป็นละคร
ครับ
นะคะและที่ดิฉันต้องขอบคุณมากๆก็คือนักแสดงทุกคนรู้สึกว่าตั้งอกตั้งใจเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ชมที่
ครับ
อุตส่าห์มาชอบผลงานของ ค่อนข้างจะโบราณนะ
อ่า
ของคนโบราณแต่ว่าเปรี้ยวอะนะ
เปรี้ยวจริงๆนะฮะเข้ากับยุคเข้ากับสมัยอย่างมากเลยนะครับต้องขอบคุณคุณไถ่เถา
<laughs> ค่ะ แล้วก็ ค่ะขอบคุณมาก
ด้วยนะครับที่มอบโอกาสให้ Woody World ได้ทำตอนต่อไปของเรื่องนี้อีก5 ปีข้างหน้านะครับ
มากอดกันหน่อยดีไหม
โอเค
โอเค